ก็สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูบ้านนะฮะ
กลับรถ
บ้าน อยู่ใกล้มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเลยนะครับ บ้านสองชั้นอ่ะ บ้านปูสองชั้นบนพื้นที่1 ไร่
เลี้ยวนี่อะไรเนาะ
เทิร์นปิ้งนะ1 ไร่ 2 งานนะฮะ อยู่ที่9,500,000 บาทนะครับ เป็นบ้านปูสองชั้นนะฮะ โอ้โห ปวดหัวเลยเนาะ ตรงไปฮะ
อีก500 เมตรเลี้ยวซ้าย
เรายูเทิร์นที่ตรงทางเข้ามหาลัยแม่ฟ้าหลวงมาจากเชียงรายนะครับ ก็ยูเทิร์นออกมาบนถนนพหลโยธินนะฮะ จากแยกนี้ประมาณ850 เมตรฮะอีก2 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะฮะ แปลงนี้อยู่ในชุมชนเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายหน้านี่เหรอ เจซอยนี่เหรอซอยลายยูเทิร์นมั้ง
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตีรถตรงนี้นี่ นี่กันปะ เจ็ดนี่เหรอเออไม่ละนี่ เลี้ยวซ้ายตรงท่าสุดซอย 1นะฮะ เลี้ยวจากถนนโยธินอีก400 เมตรนะฮะ
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
หรือ1 นาทีนะฮะ เลี้ยวขวาตรงนี้ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเอาถ่ายวิดีโอหนึ่งมาเลย
ไว้เนาะ เขาไว้กันเนาะ
ก็หูอย่างเนาะ ชาวบ้านมูนี่นะ แปลงนี้ใกล้ศูนย์อะไรนะ ศูนย์การแพทย์มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะฮะ ติดกันเลยนะฮะ ขายทั้งบ้านทั้งที่ดินนะฮะ 9,500,000 บาทนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะฮะ เนี่ยไปทางนี้ ใช่ไหมแปลงนี้ไหม
เออเนี่ยหลังเนี้ยไป
อ่ะดูกันนะฮะ อ่ะเรามาถึงตัวบ้านแล้วนะครับ สุดนี่ทางสาธารณะกันนี่ สุดตัวบ้านนี่ก็เป็นถนนเป็นทางสาธารณะนะฮะ นี่ฮะเห็น ศูนย์การแพทย์มหาลัยแม่ฟ้าหลวงอยู่นะครับ เนี่ยศูนย์การแพทย์มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะฮะ แปลงนี้ห่างเข้าถนนไปทีนึง250 เมตรนะครับ มีรั้วด้วยนะฮะ รั้วแข็งแกร่ง1 ไร่ 2 งานนะฮะ 9,500,000 บาทฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะครับ
ขนมมีขนมเออกินเนาะขนมเนี้ย
มันกัดก่อนดิ <laughs> ในตัวบ้านนะฮะ บ้าน2 ชั้นนะครับ
เดี๋ยวผมลองเองเอาเดี๋ยวผมลองก่อนอ่ะ พี่ไอ้
มันไม่กัดเนาะ
ไม่กัดค่ะ
นี่อันนี้คือด้านรอบนอกก่อนนะครับ
มาเฮลโลเฮลโลเฮ้ยมา เฮลโลบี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 มา
นี่เป็นพื้นที่ ทำลานกิจกรรมหรือพื้นที่สวนนะฮะ เรามาดูรอบๆบ้านกันเนาะ ด้านหลังนี่ก็เป็นไม่ได้ปลูกอะไรนะฮะ น่าจะว่าปลูกสับปะรดอยู่นะครับ
ห้ามหล่น <laughs> ห้ามหล่น แล้วพี่
แถวนี้ที่ดินราคาแพงนะฮะ ถ้าที่ดินเปล่าก็ไล่เป็น3 ล้านแล้วนะครับผม อันนี้พร้อมบ้านนะฮะ 9,500,000 บาทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น สวนสับปะรดกันฮะตอนนี้เราดูบริเวณด้านหลังก่อนเนาะ ตัวบ้านบ้านใหญ่เลยนะครับบ้านสภาพดีเลยนะฮะ สำหรับ สับปะรด ต้นขนุน กระท้อนนะฮะแล้วต้นกล้วยนะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่รอบตัวบ้านก่อนเนาะ บรรยากาศด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนานะครับ มีล้อมรั้วรอบขอบชิดเลยนะฮะ เห็นตึกมหาลัยไม่ศูนย์การแพทย์มหาลัยแม่ฟ้าหลวงอยู่นะฮะ ถนนบายพาสก็อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ถนนพหลโยธินก็อยู่ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังแปลงก็เป็นกำแพงกันนะฮะ นี่ครับ มีต้นกล้วยนะฮะ สามารถปลูกบ้านได้อีกหนึ่งหลังนะฮะด้านหลังนี้นะฮะ1 ไร่ 2 งาน เศษนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน ตัวบ้านกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ไปในขออยากดูในตัวบ้านนะครับ ไปนำทีมไปเลย พารีวิวบ้านหน่อย มาดูในตัวส่วนของตัวบ้านกันนะครับ เปิดตัวนี่จะเป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำด้านล่างนะฮะ บ้านเป็นบ้านปู2 ชั้นนะครับ
ทั้งคู่ อันนี้จะทำใหม่หมดเลยค่ะ
ครัว
แกเอาออก
อันนี้ อ๋อบิ้วใหม่ครับ
ค่ะจะบิ้วใหม่เลย
อ๋อนี่จะบิ้วใหม่นะฮะ
พอดีค่ะเป็นไม้มันอันนี้เก่าแล้วก็เลยจะบิ้วใหม่
บ้านนี้สร้างมากี่ปีแล้ว
10 กว่าปีค่ะ 10 ประมาณ11
บ้านนี้10 กว่าปีนะ
12 ปีค่ะ
ครับ มานี่ก็เป็นห้องอะไรห้องโถงใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ห้องเก็บของ
อันนี้อ๋อเป็นห้องเก็บของ
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องนอนใช่ไหม
ใช่ค่ะห้องใหญ่
ในห้องนอนนะ
ห้องแม่
อันนี้เป็นห้องโถงเนาะ
มืดหน่อยค่ะ แป๊บนึงนะคะเก็บกางเกง
ครับ ได้ครับ อ่ะเนี่ยขออนุญาตเข้าถ่ายไปดูห้องนอน อ่ะนี่เป็นห้องนอน
ไฟไม่ค่อย
ล่าง
เป็นไฟเทค
<laughs> เป็นไฟกระพริบนะฮะห้องนี้ ด้านหลังมีห้องน้ำหนึ่งห้องดัก
ลูกมีห้องแล้วก็ตรงบนมีสอง
ไปดูข้างบน ไปดูส่วนของข้างบนนะฮะ
เสื้อผ้าพี่สาว
อ๋อ
บอกให้เก็บ
<laughs> นี่ส่วนของด้านบนนะฮะ อันนี้เป็นห้องอะไรครับ
ห้องนอน
ห้องนอน บ้านนี้มีกี่ห้องนอนฮะเนี่ย
มีข้างบน3ห้องค่ะ ล่างหนึ่ง
ห้องนอน แอร์ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
อันนี้ห้องนี้ใครอยู่กันเนี่ย
อันนี้ห้องพี่สาวกับลูกแกค่ะ
อ๋อครับ มี3ห้องนอนหรือ4ห้องนอนกี่ห้องนอนนะ
ข้างบน3ค่ะ
ข้างบน3ห้องนอนล่าง1นะฮะ นี่เป็นห้องนอนชั้น2นะครับ ห้องน้ำรวมใช่ไหม
แล้วข้างในห้องนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ
อ๋อมีห้องน้ำส่วนตัวห้องหนึ่ง
ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้
ห้องนี้เป็นห้องเปิดดูได้
มันไม่จัด
อันนี้จะเป็นห้องนอน
แล้วก็ห้องน้ำอยู่เนี่ยค่ะ
นี่เป็นห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัวเนาะ
ค่ะห้องนี้ห้องน้ำในตัว
ครับ นี่จะเป็นดาดฟ้า ระเบียง เปิดมาก็เป็นระเบียงแล้วนะฮะ นี่ห้องอย่างไรเปิดหรอ ห้องอย่าง
ในห้องน้ำค่ะ
อ๋อในห้องน้ำ สรุปว่ามี3ห้องน้ำเนาะบ้านนี้ใช่ไหม
ค่ะ มีข้างล่างหนึ่งแล้วก็
ครับขอดูห้องน้ำแป๊บนึงครับ
ข้างบนสอง ห้องนี้ไม่ไป
อ๋อ
พี่สาว
โอเคครับ ไป เดี๋ยวไปดูด้านไอ้ส่วนหลังบ้านกันเนาะอันนี้เป็นยังไง
สวนสับปะรด
เนี่ยตีเนี่ย
อ๋อห้องครัวแล้วก็ห้องเก็บของ
เพียงเพราะรัก
นี่ครับ นี่ส่วน
ใส่
อ๋อได้นะผมครับ
ตัวมันได้
นี่เป็นส่วนด้านหลังบ้านเนาะที่เป็นห้องครัวใช่ไหม อ๋อห้องทำครัวแยกกับตัวบ้านนะฮะ
ค่ะ
สะดุ้งหมด นี่เป็นห้องครัว
เปิดใส่คอเขาไปเปิดใส่กระดาษตัวใหญ่
นี่เป็นห้องครัวนะฮะเป็นห้องครัวบ้านๆนะฮะ
แล้วก็ห้องน้ำค่ะอยู่ด้านใน
ห้องน้ำ สรุปบ้านมีกี่ห้องนอน3ใช่ไหมเฮ้ย1 2 4 4ห้องนอน
ค่ะสี่
3ห้องน้ำแล้วก็มีห้องน้ำในห้องครัวอีกห้อง
ตอนนี้
เป็นห้องซักล้างนะฮะ
ไม่ทำต่อ
นี่ฮะ
ซักผ้า
เป็นห้องซักล้างก็เป็นห้องน้ำในตัวเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้มีแอร์กี่ตัวเนี่ย
มันบ้านยังไม่ได้ติดแอร์เลยค่ะ
ไม่ติดแอร์เลยใช่ไหม
ค่ะ
คือราคานี้เอาเฟอร์นิเจอร์ขึ้นก่อน
รวมเฟอร์นิเจอร์หมดเลย
ตัวใหญ่สวกนะ
นั่น
ตัวนี้ ตัวนี้สวก ตัวนี้สวกสวกกันหมด ตัวนี้นอนสวกตัวใหญ่สวก
อันนี้ห้องเก็บของแล้วก็
อันนี้ นี่ห้องเก็บของ
ห้องหมา
ห้องหมาห้องน้องหมาอ่ะ
เดี๋ยว
กี้น้องหมากี้นี่ไงตัวกี้นี่ไง
เออสี่ตัว
ตัวนี้ใหญ่สวกเลย
ห้องเก็บของใหญ่หน่อย
ครับ ในส่วนของหลังบ้านก็เป็น สวนสับปะรดเนาะ
ค่ะ มีกล้วยมีมะม่วง
มีแท้งน้ำนะฮะ
มะกวาง ก็มะม่วงป่าก็มีกินได้กินผลไม้ทุกปี
เป็นผลไม้แล้วก็ผักสวนครัวรวมนะฮะ
ค่ะ
ขายอยู่ที่ 9,500,000 บาทนะครับ1 ไร่ 2 งานเศษโฉนดนะฮะใบเดียว โอ้ย สะดุ้งเลย
ไม่น่ากลัวตกใจไหม
มันเห่าใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นสวนสับปะรดนะฮะ
ฝากไม่ได้ ปลอดภัยตัวนี้
ทำไมเธอดื้อจังเลยฮะ เอ้ยหนักก็หนักเนี่ย
บรรยากาศโดยรอบนะฮะ ก็สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ 0873438755 นะฮะ 0882590477 เชียงรายขายที่ดินนะฮะ อันนี้คือการรีวิวเบื้องต้นนะครับ สถานที่จริงนัดชมทรัพย์ตัวนี้ได้นะฮะ บ้าน2ชั้นพร้อมพื้นที่ว่าง สำหรับทำปลูกสร้างบ้านได้อีกนะฮะ ก็สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ 0873438755 0882590477 ฮะเชียงรายขายที่ดินนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าสวัสดีนะครับ นี่สุดคอนกรีตพอดีเนาะบ้านหลังเนี้ย เนี่ยบ้านหลังนี้จะสุดคอนกรีตพอดีเลยนะฮะ
มีตังลงไปอยู่